และตรงนี้ก็คืออำเภออรัญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วนะ วันนี้เรามาติดตั้งแพล้น MB-01 พร้อมชุดโหลด LDM นะครับ ของเฮียบรรพตนะครับผม วันนี้มากันสามคนนะครับ ผมช่างพันธุ์แล้วก็คุณกิ๊กกิ้วนะครับ <laughs> ใช่ไหม โอ้กิ๊กกิ้วเขาบอกใช่ครับใช่ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับที่หน้าไซต์งานครับ โอเคครับ หน้างานลูกค้าเทพื้นรอแล้วนะ อันนี้จะเป็นพื้นฐานแผ่สำหรับจุดที่วางชุดโหลดปูนนะครับ ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นวางแผ่นนะครับ MB-01 ปากกลวยกับปลายสกรูจะวางอยู่ตรงกลางนะครับ เครนสามตันหกล้อแบบยาวนะครับผม สามารถที่จะลากได้ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งแผ่นแล้วก็ตัวชุดโหลดปูนนะครับครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ MB-01 แล้วก็ชุดโหลดปูนนะครับ ถัดจากนี้ก็เป็นการเดินระบบนะครับป้ากดแมนนวลสกรูปูนหน่อยครับ สกรูปูน ปุ่มแรกครับ ครับผม แอล อี ดี สีแดงขนาด สี่ นิ้ว ตัวนี้แต่ละ segment หรือว่าแต่ละหลักเนี่ยวาง แอล อี ดี สองชั้นนะครับ หรือว่า สองแถวนะฮะไม่ใช่แค่แถวเดียว ดังนั้นการมองเห็นจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ จบแล้วครับงานติดตั้งที่อรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะครับผม นี่ก็กำนันบรรพตนะครับ